สวัสดีครับ วันนี้เป็น Suzuki คาริเบี้ยน นะครับผม วางเครื่อง 1,600 หัวฉีดครับของ VITARA คานหน้าหลังก็เป็นคานกว้างครับของจิมนี่ คานหลัง VITARA สภาพบอดี้รถก็ต้องไปเก็บสีครับถ้าอยากให้สวย ระบบไฟใช้ได้ครบนะฮะ แต่ที่ฉีดกระจกปัดน้ำฝน ของแต่งครับคันนี้ได้ของแต่ง ล้อ VITARA กระทะเป็นกระทะผ่านะครับ ช่วงล่างเซ็ตมาถือว่าโอเคมากครับผม วิ่งดีครับ สภาพโดยรวมประมาณนี้ครับผมภาษี ยังไม่ขาดครับแต่ใกล้จะขาดแล้ว เดี๋ยวไปดูภายในครับผม ภายในก็เปลี่ยนคอนโซลสปอร์ตไมล์ครับแล้วก็เกียร์เป็นของ Suzuki VITARA ครับผม แอร์เย็น USB ครบ แอร์เย็นมากฮะ สตาร์ททีเดียวติด ภายในก็ถือว่าเรียบร้อยครับผมไม่ขี้เหร่ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลยครับ เครื่องเป็นเครื่อง VITARA นะครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบ เป็นตัว Air 4 5 สายครับ เครื่องหัวฉีด ขับดีครับเครื่องแรง ช่วงล่างก็เป็นคานหน้าของจิมนี่ครับคานกว้างปรับองศาเพลาแล้วโช้คโปรคอม4ต้น แหนบยกครับ ผมไม่รู้ยี่ห้อนี้ แผงแอร์ย้ายใต้ท้องแล้วนะครับผม 4 wheel ใช้ได้ปกติจอย8ทิศหน้าหลังครับ มีการ์ดกันถังน้ำมันครับท่อปลายท่อ JS คานหลัง VITARA ครับเฟือง 841 แอร์เย็นครับผมเย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวไปลองขับกันนะครับ